ที่นี่คือสวนสัตว์ของ Sea Ultimate Titan ใครก็ตามที่ได้เข้ามาในสวนสัตว์แห่งนี้แล้ว ไม่มีทางที่จะได้กลับออกไปง่ายๆ แล้วพี่เจฟลีจะรอดออกไปได้หรือไม่ ใครคิดว่ารอดคอมเมนต์1ไม่รอดคอมเมนต์2ก่อนรับชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจกับพี่เจฟลีไปดูกันเลย วันนี้พี่เจฟลีมาเที่ยวสวนสัตว์เย้ ว่าแต่สวนสัตว์แห่งนี้จะมีสัตว์อะไรบ้างล่ะเนี่ย โอเคครับทุกคนเราเข้าไปกันดีกว่านะครับว่าสวนสัตว์แห่งนี้มีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้าง อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องไปซื้อบัตรเข้าไปก่อนนะครับทุกคนหวัดดีครับ
หวัดดี มากี่คนเอ่ย
มาคนเดียวครับ
โอเค เชิญเข้าไปได้
ตอนนี้พี่เจฟลีก็เข้ามาในสวนสัตว์แล้วเดี๋ยว วันนี้มีผู้คนเข้ามาเที่ยวกับเหมือนกับเราด้วยนะครับทุกคน โอเคงั้นพี่เจฟลีขอเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของฝากนะครับ ว้าว วันนี้มีตุ๊กตายีราฟด้วยนะครับ มีอะไรบ้างเอ่ย ตุ๊กตายีราฟแล้วก็ตุ๊กตาช้างสีชมพู โอ้โห น่ารักมากเลยนะครับ นี่ไงคนขายอยู่ตรงนี้
สนใจตัวไหนเอามาจ่ายตังค์ตรงนี้เลยครับ
โอเค เดี๋ยวออกมาซื้อนะครับ ขอเข้าไปดูสัตว์ข้างในก่อนว่ามีอะไรบ้างเอ่ย โอเคครับ เราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับทุกคน เอ๊ะข้างในนี้ โอ้ มีผู้คนเข้ามาเที่ยวกับเราด้วยนะครับทุกคน มีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยว เอ๊ะ นี่มันคือตัวอะไรวะเนี่ย มันเหมือนกับก้อนหินเลย แต่ว่ามันมีลูกตาแล้วก็มีปากด้วย
นั่นน่ะสิมันคือตัวอะไรวะเนี่ยฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเอ๊ะว่าแต่สวนสัตว์อะไรทำไมมันแปลกขนาดนี้
ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเจ้าปีศาจภูแน่เลย โอ้โห เดี๋ยวนะ มันถูกจับมาไว้สวนสัตว์แห่งนี้หรอเนี่ย โอ้โห น่ากลัวไปเลยนะครับ โซนถัดมา โซนนี้โอ้โห ปีศาจเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีผู้คนกำลังมาดูกันอยู่นะครับ ข้างในนี้ก็จะมีเจ้า jellyfish สปันกี้นี่นาหรือว่าเจ้าแมงกะพรุนสปันกี้นะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้มี sea eater ด้วย
ว่าแต่มันเป็นสัตว์อะไรวะเนี่ยทำไมปากมันกว้างขนาดนี้
ส่วนตรงนี้ก็จะมีเบลลี่สปันกี้นะครับ โอ้โห มันกำลังบ่นอะไรอยู่วัดเนี่ย
ฉันหิว ฉันอยากจะกินมนุษย์อยู่ข้างนอกจังเลย เฮ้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  ว่าแต่มันคือตัวอะไรวะเนี่ยมันไม่เหมือนกับปลาเลยอะแต่ว่ามันมีห่วงยางเป็ดด้วย
จริงด้วยนะครับ เจ้าเบลลี่สปันกี้มันจะมีห่วงยางเป็ดด้วยนะครับ แล้วส่วนตรงนี้ล่ะ โอ้โห นี่คือ el gran maja นี่นะ โอ้โห โคตรน่ากลัวไปเลย
จะได้กินของมนุษย์ฉันอยากจะออกไปจากที่นี่ใครมาจับฉันมาวันนี้เอ๊ะว่าแต่ไอ้ปลาตัวนี้ฉันเคยอ่านในหนังสือว่ามันเป็นปีศาจแห่งท้องทะเลลึกนี่นะ
ใช่ครับ มันคือเจ้า el gran maja ที่ชอบกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร
งั้นเหรอว่าแต่มันคงไม่ออกมาได้หรอกนะ
ใช่ครับ มันถูกจับมาไว้ในสวนสัตว์แห่งนี้ ตู้นี้มีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ มีแต่ปีศาจที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ส่วนตู้นี้ก็จะเป็น เบลลี่สปันกี้เหมือนกันนี่นา โอ้โหเดี๋ยวแต่ว่ารอบนี้มีเจ้าห่วงยางเป็ดมันมองหน้าอยู่
เอ๊ะหัวหน้าครับดูนั่นสิมีมนุษย์อยู่ด้านหน้าของเราเฮ้เฮ้เฮ้วันนี้เราจะได้กินมนุษย์เป็นอาหารแล้ว
เอ๊ะแล้วนี่ก็กำลังมองอยู่นะครับทุกคน โอ้โอเคครับงั้นพี่เจฟลีขอไปโซนถัดไปเลยแล้วกันนะครับ โซนนี้มีแต่ปีศาจที่น่ากลัวมากๆเลย แล้วมันจะมีปีศาจหรือว่ามีสัตว์ปกติไหมเอ่ย เอ๊ะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโอ้โห2ตัวเลย
เอ๊ะมันคือตัวอะไรอ่ะฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนมันตัวใหญ่มากๆเลย
นี่ก็คือเจ้าลิเวียธานนี่นา แล้วก็มี upsweep ครับ โอ้โห พวกมันอยู่ในตู้เดียวกันเลย แต่ว่าตัวของมันโคตรใหญ่ไปเลย
ฉันได้กินของมนุษย์ถ้าฉันออกไปได้แล้วก็พวกแกจะต้องเป็นอาหารของฉันทั้งหมดนี่เลย
โอ้ยตัวอย่างใหญ่ไปเลยนะครับ เอ๊ะแล้วตรงนี้ ก็มีเหมือนกันนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ นี่มันคือ Nightmare el gran maja นี่นา ตัวยังใหญ่ไปเลย แล้วก็มีนี่เงิน sea monster นะครับ ปีศาจแห่งท้องทะเลลึกเหมือนกัน
เฮ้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 พวกแกไม่รอดแน่ ว่าแต่ไอ้ปลาพวกนี้มันตัวใหญ่จริงๆนะเดียฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลย
ใช่ครับมันตัวใหญ่มากๆเลย แล้วพวกมันก็อยู่ใต้ท้องทะเลด้วยนะครับ แต่ว่าพวกมันถูกจับมาขังไว้ในสวนสัตว์แห่งนี้
นั่นน่ะสิเขาไปจับมาได้ไงวะเดียตัวใหญ่ขนาดนี้
โอ้โหใช่ครับ ตัวใหญ่มากเลย โอเคครับ ไปดูโซนถัดมาเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนะ นี่คือเขาของมันเหรอเนี่ยโผล่ออกมาจากนอกกำแพงได้ด้วย โอ้โห อย่างใหญ่ไปเลยครับทุกคน โซนถัดมา นี่ก็คือเจ้าเดอะบุ๊บนี่นา ตัวยังใหญ่ไปเลย
ฉันหิวฉันหิว
เดี๋ยวมีปลาว่ายเข้าไปในปากของมันด้วยนะครับทุกคน แต่ว่ามันไม่กินนะครับ
ฉันหิวฉันอยากจะกินมนุษย์ฉันหิว
เฮ้ยตัวใหญ่เกินนะครับ ฟันของมันโคตรน่ากลัวไปเลย โอเคครับ ตู้ถัดมา เฮ้เดี๋ยวนะ นี่ก็คือปีศาจภูนี่นาโอ้โหตัวดำมากๆเลยนะครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวมันยิ้มให้คนนี้ เอ๊ะทำไมมันยิ้มให้ฉันแปลกๆวะเนี่ยเดี๋ยวมันคือตัวอะไรมันเหมือนกับก้อนหินเลย ใช่ครับมันคือปีศาจภูหรือว่าเป็นปีศาจก้อนหินนะครับแต่ว่าตัวนี้โอ้โหดูฟันของมัน <laughs> น่าเกลียดมากๆเลยนะครับฟันของมันเอ้ยเดี๋ยวมีปลาว่ายออกมาจากฟันมันได้ด้วยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวปลาว่ายเข้าไปในฟันมันแล้วโอ้ยแต่ว่ามันตัวใหญ่มากเลยนะครับโอเค ต่อเลยนะครับส่วนตรงนี้อะไรวะเนี่ย ว้าวนี่คือเจ้าโมซาซอรัสนี่นาโอ้โหเจ้าไดโนเสาร์นะครับเป็นไดโนเสาร์จระเข้นะครับ ฉันกลัวฉันเคยเจอมันอยู่ไอ้ตัวนี่แหละที่มันกินแม่ของฉันไปโอ้โหหน้าตาของคนนี้น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ฉันกลัวไอ้ตัวนี่แหละ จะเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเอ๊ะนี่คือเจ้าโมซาซอรัสครับ ฉันกลัวโอ้หน้าตาโอเคตู้ถัดไปนะครับเอ้ยเดี๋ยว
อะไรวะเนี่ยตัวอะไรอ่ะมันจะกินฉันไหมอ่ะมันจะกินฉันไหมฉันยังไม่อยากตายอย่ากินฉันเลยนะฉันไม่อร่อย
อะไรเอ่ย โอ้ยตกนี้เป็นเจ้าฉลามยักษ์ครับทุกคนหรือว่าเป็นเจ้าเมกาโลดอนนี่นา
เนื้อมนุษย์หอมเหลือเกิน ฉันอยากจะกินเนื้อของมนุษย์
โอ้เดี๋ยวตัวใหญ่มากเลยนะครับทุกคนแต่ว่าคุณลุงคนนี้
ฉันกลัวว่ามันจะมากินฉัน
โอ้เดี๋ยวคนนี้ลุงคนนี้ทำไมแปลกๆแล้วเนี่ยโอ้โห น่ากลัวมากๆเลยครับทุกคนโอเคครับเราไปดูโซนถัดมากันต่อเลยนะครับทุกคน ถัดมาก็จะเป็นข้างล่างตรงนี้ครับ โซนถัดมาเลยนะครับโซนนี้ก็ยังเป็นปลาทะเลอยู่นะครับ เอ๊ะตรงไหนเอ่ยเอ๊ะตรงนี้เลยโอ้โห ตัวอย่างใหญ่อีกแล้วนี่ก็คือเจ้าโอแวกซีเตอร์นี่นะโอ้โห มันกำลังจ้องพี่เจฟลีอยู่
ฉันได้กลิ่นของมนุษย์
แล้วด้านหลังก็จะมีเจ้า Orange Sea Eater ด้วยนะครับตู้นี้มี2ตัวเลย
พวกเราออกไปจับมันกินเลยดีไหม
โอเคครับพี่เจฟเลยขอไปดูโซนถัดมาเลยแล้วกันนะครับโซนนี้เป็นโซนของ Sea Eater ถัดมาก็จะเป็นด้านนอกนะครับโอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะตัวอย่างใหญ่ไปเลยนี่ก็คือ Sea Ultimate Titan นี่นาโอ้โห มันคือ el gran maja ร่าง titan ครับ ร่างนี้โคตรน่ากลัวไปเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ มันมีทั้งหมด 3 ร่างรวมกันนะครับทุกคน มีร่างของ el gran maja โมซาซอรัส แล้วก็มีเจ้าเดอะบุ๊บนะครับ รวมกันกลายเป็นร่างนี้เลย โอ้โห เดี๋ยวนี่คือขาของมันเหรอเนี่ย มันมีขาที่เหมือนกับปลาหมึกเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีตาอยู่ตรงนี้ เอ๊ะ เหมือนกับลูกตาของจระเข้เลยนะครับ โคตรน่ากลัวไปเลย โอ้ยสามหัวเลยนะครับทุกคน โอเคงั้นพี่เจฟลีรีบหนีออกจากสวนสัตว์นี้ดีกว่าเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย นี่ก็คือ Brain Eater นี่นา
ฉันหิว ฉันหิว
โอ้โหฟันของมันโคตรแหลมไปเลย หนีกันครับเดี๋ยวไปไม่ได้ครับทางตัน
ตรงนี้มีมนุษย์ ฉันอยากจะออกไปแล้ว
นี่ก็คือโทมัสอีเตอร์เดี๋ยวตอนนี้นะครับกรงมันกำลังจะพังมันกำลังจะออกมาโอเคครับทุกคนรีบหนีกันดีกว่าครับเดี๋ยวมีแต่ตัวใหญ่ๆครับทุกคนรีบหนีกันแล้วครับอะไรวะเนี่ยตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ก็คือ Infected Sky นี่นะ โอ้โห ใหญ่พอๆกับไอ้เจ้า Ultimate Sea Eater เลยนะครับทุกคนโอ้ยตัวอย่างใหญ่ไปเลยโอเคครับรีบหนีออกจากสวนสัตว์นี้กันดีกว่าครับ โอเคหนีไปทางไหนเอ่ยขอไปทางนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
เอ้พวกเรามันคือตัวอะไรวะเนี่ยว่าแต่มันออกมาได้ไงอะปกติมันอยู่ข้างในนี่นะ
เดี๋ยวนะนี่ก็คือ Walking Tooth แล้วก็แล้วเห็นนี่นะมันออกมาข้างนอกแล้วครับทุกคนช่วยกันหนีแล้ว
งั้นเหรอพวกเราหนีด่วนแล้วมันมาแล้วฮ่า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  มาดิพวกมนุษย์ฉันจะจับพวกแกกินให้หมดเลยฉันกำลังหิวพอดี
โอ้ยมันออกมาข้างนอกครับทุกคนรีบหนีกันแล้วโอ้ยมาแล้วมาเจอพี่เจฟนี่แล้ว
เฮ้ยมาดิฉันจะกินแกมาดิ
โอ้โหเนี่ยจริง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 เรียบร้อยโอ้ยโอเคครับหนีกันดีกว่าเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย นี่ก็คือปีศาจภูแล้วก็โมซาซอรัสแล้วทำไมมานอนตายตรงนี้วะเนี่ยเดี๋ยวนะใครเป็นคนกินมันเอ่ยโอเคครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ก็คือเจ้าลิเวียธานเอ๊ะแล้วทำไมพวกมันมานอนตายอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เดี๋ยวมันออกมานอนตายข้างนอกกันครับเดี๋ยวตรงนี้ก็มีเหมือนกันนี่นะนี่ก็คือนายแมวแกมาจ้า
อยู่ไหนวะเนี่ยฉันหิว
เนี่ยยิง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 โอ้โห ร่างใหญ่ๆไปเลยเดี๋ยวออกไปไงวะเนี่ยติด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 โอเคครับโอเคครับไปกันต่อครับ เดี๋ยวนี่ก็คือเบลลี่สปันกี้นี่นะโอ้ยมันโดนตายตรงนี้แล้วก็ข้างในนี้ไม่มีนะครับมันออกมาข้างนอกกันแล้วนี่ก็คือเจลลี่ฟิชสปันกี้นะครับเอ๊ะแล้วตรงนี้มีใครไหมเอ่ย ไม่มีนะครับ รีบหนีกันเลยครับทุกคนไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้แล้วกันนะครับทุกคนทางออกนี่นะเดี๋ยวรถพี่เจฟลีเดี๋ยวรถพี่เจฟลีต่อไปกลายเป็นแบบนี้
เหิว เฮ้ยตรงนี้มีมนุษย์ดีนะจะได้กินของมนุษย์อยู่ตรงนี้
โอ้ไม่ รถของพี่เจฟลีกลายไปปีศาจโอ้ยจริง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 นี่นะ เป็นไปได้ไงครับเนี่ย รถของพี่เจฟลีแล้วพี่เจฟลีจะหนีไงวะเนี่ยเอ๊ะแล้วตรงนี้ มันคืออะไรวะเนี่ยทำไมมันนิ่งขนาดนี้
จะได้กินของมนุษย์ตรงนี้
เอ๊ะนี่เดี๋ยวมันไม่มีตึกด้วยเหรอครับเดี๋ยวมันไม่ใช่ครับทุกคน
ฉันมาช่วยเพื่อนของฉันแล้ว
ยิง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 โอ้โหนี่ก็คือเจ้า Living Building นี่นาโอ้โห ดูเหมือนว่าพวกมันน่าจะมาช่วยเพื่อนแน่เลยนะครับทุกคนโอเครีบหนีกันครับ เดี๋ยวนะมาแต่ไหนวัดเนี่ยโอ้ยตัวใหญ่ๆไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าแกจะหนีไปไหนจงมาเป็นอาหารของฉันซะฉัน
โอ้ยเดี๋ยวช่วยด้วยจริงจริงโอ้ยยิงยิงยิงมันโดนพี่เจฟลี
ฮ่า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 มาดิ
ยิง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 โอ้ยตัวยังใหญ่ไปเลยเดี๋ยวมันตายหรือยังเอ่ย นี่นะยิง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 เรียบร้อยโอ้ยร่างนี้โคตรใหญ่เลยครับทุกคน Ultimate Titan โอ้ยยิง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 รีบหนีกันดีกว่าครับเอ๊ะตกนี้มีเครื่องบินด้วยนะครับทุกคนโอเค รีบหนีกันดีกว่า ไปกัน